ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญรับฟังรายการ รอบรู้เรื่องแรงงานและร่วมต้านทุจริตค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พบกับรายการรอบรู้เรื่องแรงงานและร่วมต้านทุจริตนะคะก็
ครับ
วันนี้ก็เป็นหน่วยงานจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดปัตตานีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวอิมิเลียอาแซค่ะ นักแนะแนวอาชีพประจำสำนักงานจัดหางานจังหวัดปัตตานีค่ะ
ครับ ผมนายนรุดินเจ๊ล้อครับ เจ้าพนักงานแรงงาน สำนักงานจัดหางานจังหวัดปัตตานีครับ
ค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ สำหรับหน่วยงานของเราก็มีข้อมูลข่าวสารสาระดีๆมาฝากคุณผู้ฟัง
ครับ
แล้วก็คุณผู้ชมที่ดูทางไลฟ์กันอยู่นะคะ เช่นเคยนะคะ เราก็มีข้อมูลมากมายเลย วันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนที่หางานนะคะ คุณดิง
ครับ
ค่ะ สำนักงานจัดหางานของเรานะคะ จะมีงานนัดพบแรงงานย่อยนะคะ ในวันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
พรุ่งนี้นั่นเองนะคะ
พรุ่งนี้นะครับ ณ บริเวณลานจอดรถนะครับ ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดปัตตานีของเรานะครับ
ค่ะ ก็ไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะคะ สำหรับใครที่มองหางาน วันนี้ก็ตั้งใจฟังดีๆนะคะ ว่ามีข้อมูลตำแหน่งงานอะไรมาฝากกันบ้าง แล้วก็ในงานน่ะจะมีอะไรบ้างนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็พี่ดิงมีข้อมูลอะไรมาฝากคะวันนี้
ครับ วันนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับ เอ่อ แรงงานต่างด้าวนะครับ ที่ว่ากลุ่มใดที่จะได้รับอนุญาตทำงานถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ เอ่อ การเพิ่มนายจ้างกรณีแรงงานต่างด้าว ที่ได้รับหนังสือคนประจำเรือนะครับ หรือว่า ซีบุ๊ก นะครับ
ค่ะ ก็
ก็เอาจะเอานำมาฝากให้ท่านผู้ฟัง แล้วก็ท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วมันมีอีกเยอะเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับข้อมูลแรกที่เอามาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นงานนัดพบแรงงานย่อย ซึ่งสำหรับงานหน่วยงานสำนักงานของเราเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าห่างหายไปนานเนาะ เนื่องจากโควิดนั่นเอง
ครับ โควิด
<laughs> ก็วันก่อนมีการจัดออนไลน์ไปนะคะ
ใช่ครับ
ก็บางคนบอกว่าเออออนไลน์มันไม่ มันไม่โอเคเท่ากับมาเจอหน้ากันเอง
มาเจอหน้ากันเองครับ
ใช่นะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะ ใครที่มองหางานอยู่ก็เตรียมตัวให้ดีนะคะ ก็จะมีนายจ้างมาสัมภาษณ์ที่งานเลยนะคะ ก็มีหลากหลายแห่งด้วยกัน เท่าที่ทราบมาก็ประมาณ แปด แห่งด้วยกันนะคะ ที่มาพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
เราไม่ต้องเสียเวลาไปที่บริษัทด้วยตนเองนะคะ สามารถมาที่สำนักงานจัดหางานแล้วก็ เอ่อ มาสัมภาษณ์ที่สำนักงานจัดหางานได้เลย ก็เตรียมตัวเองให้พร้อมในเรื่องของเอกสารต่างๆนะคะ บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนว่า สำเนาทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านนะครับวุฒิการศึกษา
วุฒิ ค่ะแล้วก็รูปถ่าย
ครับรูปถ่าย
รูปถ่ายต้องปัจจุบันไหมพี่ดิง
ต้อง ต้องปัจจุบันครับ
ก็สมมติว่าเมื่อก่อนไม่ได้สวยเท่านี้ ตอนนี้สวยกว่าเดิม ก็ขอให้เป็นปัจจุบันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนายจ้างจะจำไม่ได้นะคะ
อ่า ครับ จำไม่ได้ครับ
แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมมีอะไรบ้างคะ
ก็มีกิจกรรม มีกิจกรรมรับลงทะเบียนนะครับ สัมภาษณ์งานนะครับ แล้วก็มีการแนะแนวอาชีพ ให้คำปรึกษาด้านอาชีพนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทดสอบความถนัดด้านอาชีพ สมมติว่าใครที่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองถนัดด้านไหน ยังไม่รู้เลยว่าทำงานอะไรได้บ้าง ก็จะมีแบบทดสอบให้ให้เราทำนะคะ
ครับ แบบทดสอบให้นะครับ
แล้วก็มีที่นิทรรศการด้านอาชีพ แล้วก็เผยแพร่เอกสารด้านอาชีพ
เอกสารด้านอาชีพครับ
นะคะ ย้ำนะคะ จัดที่สำนักงานจัดหางานของเรา
จัดหางานจังหวัด ใช่ครับบริเวณลานจอดรถนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งงานที่เอามาฝากกันที่จะ เอ่อ มีในงานพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่ง เจ็ดสิบ อัตราเยอะนะคะ
เยอะ เยอะครับ
นะคะ ก็มีหน่วยงาน มีบริษัทต่างๆที่มานะคะ ก็จะเป็นบริษัทปาล์มพัฒนา อันนี้ list ไว้เลยนะคะ ในใจว่ามีบริษัทไหนบ้างที่เราคิดว่าฉันกำลังเล็งอยู่ว่าฉันจะไปบริษัทเนี้ย ไม่ต้องไปที่บริษัทแล้วค่ะ มาที่จัดหางานของเราเลยนะ
อ่า ครับ
ก็จะมีปาล์มบริษัทปาล์มพัฒนาชายแดนใต้นะคะ
ตาม ชายแดนใต้ ชัยเจริญมาริน
ค่ะ ชัยเจริญมารีนะคะ
แล้วก็
แล้วก็ศูนย์การค้าไดอาน่าค่ะ
ไดอาน่าครับ
ปัตตานีปาปน
ปัตตานีปาปน
นะคะ แล้วก็มีเมืองไทยประกันชีวิต
ครับบริษัท
ค่ะ เกษมกิจ
เกษมกิจ
อ่า ปัตตานีปาป่นนะคะ
นะครับ
แล้วก็มีเมทัลซิตี้นะคะ แล้วก็ ปัตตานีไทยแสงทองนะคะ แล้วก็มี เอ่อ เอนเตอร์นะคะ บริษัท เอนเตอร์ ที่สีชมพูนะคะ
Enter ไอที ครับ
แล้วก็มีบริษัทโพสต์นะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีนายจ้างมานั่งสัมภาษณ์รอคุณ เอ่อ รอผู้สมัครงานอยู่ที่งานอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ยังไงก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ เตรียมเอกสารให้พร้อม ย้ำว่าเตรียมเอกสารให้พร้อม เพราะว่าบางคนบอกว่า เออ ไม่เป็นไร แค่ไปดูงาน แค่ไปดูตำแหน่งงาน แต่ว่าพอไปถึง ถึง เอ้า ตำแหน่งงานมันโอเค มันถูกใจแล้วนี่นา แต่ว่าไม่ได้เตรียม
แต่ว่าเอกสารไม่พร้อม
ใช่ ยังไงก็เตรียมตัวให้ดีนะคะ
เตรียมตัวให้พร้อม
ก็วันนี้ขอให้ เอ่อ คุณผู้ฟังมีความสุขกับการทำงานนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ